สวัสดีค่ะ พบกันในช่องครูแสง Channel นะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์ มาดูกันนะคะว่าวันนี้ครูแสงจะไปทำอะไรกันในช่วงวันหยุด ค่ะ อันครูแสงก็มาฮอดนาแล้วเนาะค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะไปเฮ็ดงานนี่ก็คือว่าก็ต้องมี มีพลังงานก่อนก็คือต้องกินข้าวเช้าก่อน กินข้าวงายบ้านเฮานั่นล่ะจ้ะ บัดนี้มาเบิ่งกันกับข้าวของครูแสงเด้อว่ามีอิหยังแหน่ อันนี้ก็จะเป็น แกงปลา แกงปลาค่อใหญ่เนาะ นี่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 ปลาค่อปลาค่อ ตัวใหญ่อยู่ แล้วก็มีปิ้งตับ มีปิ้งไส้กรอก แล้วก็ แมงจีซอนจ้ะ ครูแสงก็กินข้าวกับน้องเนาะ น้องแฟง อันนี้น้องแฟง <laughs> น้องแฟงอยู่บ้านไหนกัน
บ้านน้องเมฆครับอ่า
นะน้องแม่ก็จ้ะ นี่แมงจีซอน นี่ เห็นปะ กินเลย ข้าวข้าวเหนียวนะจ้ะ จำน้ำ จำน้ำแกงเอากินนะ แซ่บจ้ะแซ่บ เพราะว่าข้าวข้าวเหนียวติดคอเนาะ
ยาวปุ่นเลยเตียงเจ้า
ขอน้ำกันด้วยจ้า ของง่ายแล้วนะจ้า เฮากะสิมาแต่งตัวแต่งตัวเพื่อที่จะไปตัดลำมัน
แต่งตัวทาแป้ง สิไปสิไปล่ำบ่
สิไปตัดลำมัน
แต่งตัวสิไปล่ำ
ใส่ถุงมือกันเนาะ ใส่ถุงมือแล้วก็ใส่หมวก นี่หมวกเนาะ
ปลามันคุณแม่ นี่หมองสิเฮ็ดงานก็ว่า
ไปกันเลยจ้า วันหยุดของครูแสงเนาะจ้ะก็คือ มาตัดลำมัน ตรงนั้นเลยจ้ะ มาเลยมาเลย
เอาพี่ก็ได้
เอาไปเห็นบ่
ไป
ตอนนี้ไปพุ่นบ่ นี่ละ มื้อนี้กับบ่ค่อยแดดปานใดเนาะ เพราะว่า
หมอพาความหัวมากนะ
มื้อเช้าหั้นฝนตกเนาะ ตกแต่ว่าก็ตกบ่แรง
หมวก หมวกกับคนง่ายโพด ใส่กับบ่อยู่หัวล้น
อืม นี่แต่ละคน โอ๊ย เด้อพี่น้อง ตัดแล้วก็ต้อง เอาขึ้นรถไปกองไว้ เพื่อที่จะไปปลูกสวนใหม่ ฮ้อนอ้าวพี่น้อง นั่งอยู่ใต้ต้นกล้วยนี่ล่ะป่ากล้วยของแม่ป้า เลาปลูกไว้ เพราะว่าอั่นแม่ป้าเลาไปตลาดนะ เลาปลูกของ อั่น ไปตลาด ปลูกซุมกล้วย ซุมข่า มะเขือ ที่อั่นไปตัดลำมันกับอั่นแบกมันแล้วเนาะจ้ะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาพักเที่ยง กินข้าว กินข้าวเที่ยง แต่ตอนนี้เมื่อยแรงขอกินบักส้มก่อนเด้อจ้า หอม หอมมาอุ้ย แกะ โอ้ ยาก
เมื่อหัวมันขึ้นในไทยวัดมือโลดแสง
อืม กรีดยาง ยากง่อย
ตำอันที่เลือกตำไทยบักนู่นนี่ด้วย
หน้าแดงปะ หน้าแดง เมื่อยแฮงฮ้อนแฮง หน้าแดงคักนี่
บ้านเอาบุญบ้านนี่
กินโชง
หาเบิดคนที่ละ
อ่า